โยใจ
คือบ่แม่นว่าเนี่ยแหละยายแม่นว่าใส่อันนี้
คอยสิแม่นว่าได้เสียงสูงเอาก็ได้
แม่นว่าทนกับพ่อตัวเอาขึ้นแม่นตอนตกแค่นี่ตัว
เออ
บ่ได้เอาเป็นก่อนเนาะ
แม่นว่าน้อนายเกิดพ่อเข้าแล้วสิเดินดงเข้าป่า
ทนนี่ก็พอ เอาแม่นว่าแม่ก็ดูผมสิบรรยายมา
ก้อนให้ค่ายมาก้อนมาที่เขาข้อตาย
เอาโอ้ยเอาไปทั้งข้างเลย
ไว้ว่าได้ที่ได้มันไหลลงคอ
เอาไว้ทั้งข้างเอาไว้ทั้งข้างนี่ก็แม่นว่าเนื้อใจบ่ดอกบ่แดมแดมแดมดูทีมเจงกาบ่ดอยเด่นแดดดำกูละเด่นเจกลุ่มเลย มาดิบอยู่วัน โอ้ยบ่เอาฟังเด้อขั้นตอนต่อมาดิ เสวยแล้ว ลูกหลานก็จอดมาก่อนแค่ก็จะบรรยายไปก่อน นี่บรรยายคือหมายความว่าก็ตั้งจังหวะให้แล้วนะเอาจังหวะนี้โลดนี่นะ
แม่นว่าน้อน้อยเกิดพ่อเขาแล้วสิเดินดงดันดวนดันดวนไปซ้อมมาดวนไม่ดอกตั้งตามข้างบางเขาพ่อ
นี่เอาซ้ำนี่ละ
ไว้ คือเศร้าไว้แท้คนไข้ขมักใส่คัก <laughs> คนไข้ขมัก
เนี่ย แม่งว่าเอาสองขวดมัน แล้วว่า เอามาอย่างเดี๋ยวคือการเขา เอาบรรยายมันก็
บ่
ตั้งจังหวะไว้เลยล่ะ โอ้ยฉันตรงนี้คิดไอ้เว้ย
<laughs>
ฉันไม่ได้แปลงเงินในบัวคิดไอ้ฉันตรงนี้คิดไอ้เว้ย เอามาเอามา
ต้องถอน
น้ำมันเอ้ย สวยแล้ว
แม่นว่า น้อน้อยเกิดพ่อเขาแล้วสิเดินดงดันดวนดันดวนไปซ้อมมาดวนไม่ดอกตั้งตามข้างวางเขาพ่อแต่เว้าไปออกตาทางเดินเมื่อมองลิงลำมองดูไม่แล้วโอ้ยหมอกันไหนก็ไปให้น้ำคอยป่า15 ปีก็ไปส้มเป่าป่าเขาหอดป่าเป่าไปส้มนกกาเว้าเสียงมาละวะละบอนเว้ยเว้าว่าโอ้ยกาเว้าของกะเว้ยเว้ยเว้าว่า ผู้หนึ่งยืนผู้หนึ่งนั่งแงนคอจะบ่แค่น้ำลายน้ำหมากไหลลงคอ
นี่นะนี่ละเอาทำนี่ละเอาทำนี่
ที่แรกนี่โอม โอมก่อนแม่นบ่ บัดทีนี้
โอก่อนโมเมนต์โอม
โอ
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 ้นะของผู้ชายโอ้ โอ้ละนอ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุครูบาเป็นเขา ก่อนกับผมจีเว้าระลึกคุณหา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ละ โตเบิ่งนั่นนะของแม่มันกู
นี่ขั้นแรกก่อนเขาเว้าซอยนี่ก็ซอยโอ พอตัวเขากับมีขั้นตอนโอขั้นตอนที่สอง โอ้แล้วน้อ นวลเอ้ย บอกอีกอันสุดเด้
เป่าไป
โอ้
ไว้มันบ่แม่น โอ้
เอาเดี๋ยวพอจะอัด
โอ
เป็นไก่ไปก่อนเด้ออัดลงแค้นไว้ไปก่อนเดี๋ยวโอเอาเด้อ
โอ้ นี่คือไก่ โอ้ละนอ แล้วว่าปูปู แล้วว่าสาธุสาธุสาธุ ครูบาเป็นเขาก่อนกับผมจีเว้าระลึกวอนหา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เลิศขอวอนองค์ประเสริฐคุณแก้วสามประการคุณครูบาอาจารย์จงมาคำมาซอย ในลำลอง นะ โอ้ยละน้อ นวลนวล เอ้ย คือว่าฟ้อนนี่เอาให้หมอแคนไหลนะ โอ้โซ่ฟ้อนเฮานำโซ่แคนเฮานำ แม่นว่าคุณนายคันสาธุเด้อข้าสิย่อมือน้อมย่อมือน้อมสุยก่อนก่อยเก่าสาวอีนางนาคก็สิย่อขึ้นใจหัวคุณละพระพุทธย่อขึ้นใจเสียนคุณพระธรรมที่ย่อขึ้นใจเก่าคุณพระสังฆเจ้ามาเข้านำนางผู้ตาตั้งออกว่าบทคืนผู้ก็ยืนเบิ่งฝ่าไปต่อหิแนมนำปองกับนันเดอกับตะสนานีเจ้าผู้เนื้อหัวพ่อแม่ พ่อแม่ขอให้มาต้อยป้องป้องเข้าสู่ทางทิศหากน้ำใจแผ่นธรณีพุทธหากน้ำใจแผ่นธรณีขอให้นำมาปกซอยปองนำปองบัดนั่นเดอบัดนางโยนางโย นางหย่อนผู้ใหญ่ให้ก่อนให้แตกตื่นในมันดังมืดเหมือนให้วนเราทั่วแดนเดินเขตแคนไหนมาซอยมาสู้ขามาดูมาเนี่ยปัญหาลำหรือฟันวันลำขาให้ได้มาประนำแกงควันลำขาให้ได้มาประนำแกงบัดกูแกงยกขายออกแกงมาฟ้าป่านเจ้าหนอมานี้ในมือนี่ให้ลำมวนเกินเขาในมือนี่ให้ลำมวนเกินเขาแม่นบักใดมาเทียมอยากให้มันลำได้คุณทั้งหลายให้มาปกมาป้องทั้งคุณหนอปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ขาเดินเจ้าให้ลำเลี้ยงทางอยู่เด้อผู้ขาลำตลอดแจ้งให้เสียงทองเสียงใส เสียงใสว่าอันใดบ่มีใครขาดลงเป็นบันหมอนั่นนอหมอนั่นนอหมอผู้ยิ่งว่าลำสู ลำสูให้ยืนไก่เกเรให้คนนี้ตึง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 ผมนี่เก่งหลาย ตัดทันตัดทันตัด
<laughs>
นี่ละ เพราะว่าแม่บ่ได้เอากรของแม่ให้เอากรนี่
เฮาก็มา ลำเป็นจังหวะคือแม่เฮาลำนี่
ให้มันแปลกหมู่ไปครับลวกชีดม่วนนั่นมันก็สิว่า คือบ่ให้ลูกเนี่ยว่านะ หรือจะเอากรของแม่หรือจะเอากรนี่ ก็ คือยกคู่เบิด สุกอน
ยกออกกับตัวนี้ก็ดีของแม่เฮาก็
ตัวนี้มันก็ดีตัวนี้ก็ดี
ม่วนคือเก่านั่นล่ะเอาคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าสำคัญว่า กับจังหวะนี่แหละ ตกลำเอาจังหวะของแม่เฮานี่ล่ะโลด
เปิดขึ้นแล้วก็ยืนเลยบ้านี่
สบาย
ยืนโอ้ หมอลำผู้ชายเขาจะโอเนี่ยเนาะ หมอลำไม่ยิ่งจะโอละเนาะนะ ก็เลยไม่ยิ่งมันบ่มีผู้ใดว่าโอ้ดอกผู้ชายมันสิว่าเดียวนี้ โอ้ คำแก้มพร้อมได้ไอ้สุนทรเนาะ โอ้ละเนาะ
เดี๋ยวพอจะเป่าตั้งจังหวะไว้ให้เด้อ ตั้งจังหวะแค้นมาให้โตที่เราก่อนได้ก็ได้ก็คือว่าเป็นไก่ไปโหลดแต่ว่ามันบ่สำเร็จคือ
เวลาเฮาสิเล่าก่อนลำเฮาก็เปิด
ตัวเฮ็ดออกมาดอก เปิดเอาจังหวะแค้นของพ่อนี่
คลิป เนี่ยโอ้ใส่แล้วก็เดินใส่เลย เจือเอา
คือของ ไอ้วอใส่เราเอามานี่โอ้มันจบก่อนเงา เพราะว่ามันมีเสียงของเสียงกลองมาเลยเพราะเขาเจ้าอัดเป็นไก่มาขายดี เป็นจังหวะอยู่อยากไปขออัดเอาน้ำบานก็ได้
ตัวนั้นเขาไปหลายๆเติบเลยเฮาก็กอ
นี่แหละคือว่าถ้าหากว่าได้มีเสียงของเสียงกลองคือลำประยุกต์
เฮาก็กอ
เขามีอยู่หั่น แต่พอจะเป่าจังหวะธรรมดา บ่ท่านว่าสิเป็นสิ่งเป็นหยังได้นี่ เป่าจังหวะให้จังหวะลำได้นะบรรยายก่อนว่าเถอะ
โอ้ก็ปวดประสาท
บรรยายก่อนบรรยายก่อน
ขึ้นเสียงสูงแล้วจนสิขึ้นสมองจิต
ดากตุ้นมันดากมาเฮา
บ่ตูนของ โยแอวนั่น หมอลำต้องเบื้องหน้าเบื้องหลัง ให้เขาเห็นเบิดทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้า เกี่ยว ก่อนเกี่ยวจกหำ โอ้ยจะเป็นหกบนรับก็ได้
นี่แหละ ผมรำมา ตามจังหวะแค้นพอบรรยายให้นี่แหละตั้งจังหวะไว้พอดีพอดีแล้ว อ่ะตามนั้นเลย
โอ้ย
พอฟังมึงดู อัดนอนแล้วบ่ได้อยู่ เออ
เจ้าของก็หัดโยหัดฟ้อนใจ บ่แม่นสินั่งฟังเมาเมาตั้งขึ้นแล้วก็ฟ้อนใจ ตักใจ
แม่นว่าคุณนายแม่นว่า เด้อนาง
โอ้ยออกกำลังกาย
ตั้งไว้ให้ตรงนี้
เมื่อยละเฒ่า
โอ้ย
เฒ่าเอ้ยเฒ่าเอาไฟมาค้าง กระปูขี้ยาง
เอ้ย นี่ยังฟังนี่แหละ นี่ผมบรรยายไว้เลย
นั่นละ รับจังหวะนี่ละ จะขึ้นเสียงได้วะป้าโตคือเมื่อยแต่ฟ้อนห้าขวบ <coughs> คันฟ้อนบ่ได้เงินนี่เมื่อยโลด
เป่าแค่นี้กันตัว เป่าแค่นี้กันตัวเป่าแค่มันเนี่ยเมื่อย
<laughs> คันได้เงินคันได้เงินนะใครเนี่ย
แม่เนาะ แค่นี้นะแค่นี้แม่นแล้ว เรียบร้อยเฮ้ยเรื่องแค่นี้โอ้ยยกอ้อยดีกว่า
หมอลำเบื้องหน้าเบื้องหลัง ให้เขาเห็นเบิดทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้า เอาพ่อใหญ่ฟ้อนให้มันเบิ่งแหน่
โอ้ยคนยังฟ้อนไปเลย
พ่อใหญ่แล้วฟ้อนงามแต่ได้
โอ้ยอย่าหย่องเด้อคนยังฟ้อน
<laughs> อย่าบังอย่าย่องเด้อคนยังมักย่องว่าซั่นติ นี่ตอนนี้เขาให้เกี่ยวลงให้เตี้ยลง
บรรยายไปซื้อบรรยายควมแค้นไป แม่นว่าเด้อนาง
เจ้าที่ได้บรรยาย เจ้าเสียงถึง ข้อยเสียงบ่ถึงไว้สวดทรออยู่
<laughs>
มึงยามใดมึงสิเศร้าบักอันนั้น
ผู้ใดมาซอยผู้ใหญ่เนี่ยว่าติ เออนั่นล่ะนั่นล่ะพอบรรยายไปหั่นนั่น เห็นเสียเด้คันเสียเด้อ หาซื้อบ่ทันได้เด้คันบ่ไปซื้อเอาอยู่แผ่นนำพ่อแผ่น
ยากแต่ใดสิมีผู้เฮ็ดให้เนี่ยมีแต่เขาเฮ็ดขายเด้ลูก ให้พ่อใหญ่แล้วเฮ็ดไว้อย่าให้มันเสีย บันทึกไว้เลย
อันนี้หน่วยเหนือได้สั่งนี่หน่วยเหนือบ่สั่งมันก็จอดโดนเด้เพราะว่าเป่าเล่นซื่อ <laughs> มาเอาเป่าขลอขะเลเล่นเด้อ มาจีบมือ โอนเอาจีบมือคำว่าจีบมือ มันก็อ่อนตัว
นี่จังสิลูก เออ
จะฟ้อนจังซี่ฟ้อนจังซี่ก็ฟ้อนบ่จีบมือ
ฟ้อนแนวนี้คือว่าฟ้อนสางหญ้า <coughs>
มันบ่เป็นได้นี่ ฟ้อน
หมู่มือยังบ่ทันอ่อนอยู่
การฟ้อนต้องจีบมือฟ้อนคำว่าจีบมือนี่ โอนมือ อ่อนบ่ตัวว่า มันปล่อย มาเนี่ยจีบมือมันนี่ไม่แปลนแล้วฟ้อน
<laughs> ขี้ตะแลเพิ่นที่เหม็นขี้ตะแลเฮาบ่เหม็นเด้อ พ่อใหญ่แดงเราก็บ่มีกินดอกคนแห้งคนบ่มีกิน คนบ่มีมัน คันผู้อื่นน่ะมันสิไกลไกลได้
ฟ้อนเป็นช่วงจะฟ้อนบ่ปานนี้ บัดนี้ คำว่าฟ้อนมันยืดออกเป็นช่วง
หนึ่งอย่าฟ้อนเกี่ยวหำ
ผมสิสังเกตว่ามัน
สองอย่าฟ้อนเกี่ยวนม ตาออกไปแขนนี่ ฟ้อนจังซี่ก็คือแห้งตากขาฟ้อนจังซี่ก็คือกาตากปีกเจิดออกไปมื่นตีโค้งมันก็งามดอกสิไปฟ้อนเกี่ยวหำอยู่หั่นเอาคุยมันก็ลบออกลบเข้ามันย่านมือ
เอาละเอาตามนั่นละเอาตามที่พอเป่าบรรยายไปให้
อยู่ผู้เดียวก็เปิดตัวนี้ขึ้น ก็หัดฟ้อน
พอเป่าควมแค้นไปให้แล้วล่ะ
หัดฟ้อนใส่หัดโยใส่
คันที่เอาแบบ
อันนี้เอาตอนอันแม่นว่าน้อนางนี่บ่แม่ลำใส่
มันยาวจนแบบ แม่นว่านี่แหละ
เออเอาตัวไหนก็ได้แต่ว่าต่อไปน่ะตัวไหนก็ได้แต่ว่านี่เพิ่นเป่าไว้ให้เดินก่อนใดก็ได้
ตอนนี้ก็ได้นะให้เดินจังหวะนี้
นะ
ตัวไม่เชิงบ่
แค้นบักวอได้ใส่บ่
โอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย แค่นบ่ได้ใส่ตัวนี้
แม่นว่าน้อนายสาธุเด้อข้าจักนบนอบนิ้วเหนือเกศเกศาเมื่อก็เป็นมาลาธูปเทียนต่างไต่ขอวอนให้บิดาพ่อแม่
เออนั่นละนั่นละ มันบ่ทันที่แหละมันบ่ทันจังหวะที่นั่น
ให้มาแลซอยลำ
จังหวะเข้าไปไกลแล้ว จังหวะตั้งไว้พอดีนี่ประมาณ ตัวนี้80บ่แม่น90บ่แม่น100แม่นว่าโนนะคันสาธุโนขาเขานบนอบนี่ประวันเอิดเดียวห่วง มันก็ลงจังหวะพอดีเด้อ
อย่าสิว่ามันง่ายมาหัดลำนั่น อันผู้สอนก็อย่าสิว่ามันง่าย ยากคือหยังสอนทุกคำสอนคือกันกับ กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราบ่ได้มัน
ฟังเอาความบรรยายแค่นั้นเอาเบิ่งดูหาไม่ฟังมากันนะ
แม่นว่าน้อนายสาธุเด้อข้าจักนบนอบนิ้วเหนือเกศเกศาเมื่อ
เสียงนั่นนะ
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
ก็เป็นมาลาธูปเทียนต่างไต่ขอวอนให้บิดาพ่อแม่ให้มาแลลำจ้องยามขาผู้ลำวอนฮอดกำอ้อแก่นคำสารคุณครูบาอาจารย์
นี่
บ่แม่นครูบาเด้
<laughs>
พอแล้วมันดิเป
เดี๋ยวปิดกันก่อนเดี๋ยวมาเป่าต่อได้ผมเป่าซ่าๆกว่านี้อีก ตัวยังใหม่เอาแค่นมายัง
เอาคนมันบ่ทันได้เรียนเนาะ
เออเดี๋ยวจังหวะ
คุณครูบา
80 บ่ได้
อาจารย์ <laughs> ขอยเห็นแต่บัก คำสาวงคำลำเนาะ
คำวงเถิน
ตายกูตายเหตุจังใดเดี๋ยวนี้เอาเพียบเขมรอันช่วยลำ
มา
คุณครูบาอาจารย์นี่
ตั้ง
อัดหรือบ่ เบิ่งตีนคนขี่ที่แน่พี่น้องยุ้มดีคัก <laughs> เบิ่งตีนก็ฮู้ดอกคนขี่ที่นี่ โย โยคือเราโยนั่น เจ้ามันยังแอวแข็งอยู่นะ คันอยากเป็นหมอลำนั่น คันบ่อยากเป็นแล้วก็เศร้า คันเศร้าแล้วเงินก็บ่ได้คืน เอาเลย คันเป็นแล้วก็บ่ได้คืน สีหน้านวลมือส่วนนมตุงก็น่าน้อง ว่าไปติล่ะ แล้วแต่สิว่าไปติ บ่ <laughs> มาเบิ่งตีก็มาจีเบิ่งตี
เอาก็ เอาจังหวะนี่แหละต่อพ่อโยนไว้ให้นี่แหละ เป็นประมาณ60อยู่ ฟังพอเป่าจังหวะก่อนนี่มันสิประมาณ80นี่นะเอาช้าๆตัวนี้แหละ ซ่าเลยดิพวกซ่าดิ
ตัวไหน
ท่านมีดอกเนาะบัดเนาะ
เฮ็ดไว้สองคลิปก็ได้ปัญหามันได้ก่อนเรียนมันก็สิใส่ตัวไว้
เอาเรียนจะใส่ ตัวแรก ตัวแรก จังหวะมันสิตอนขึ้นมาอีก
เป่าปีใส่หูกไว้
แม่นว่าเด้อ
แม่นว่าน้อนายสาธุเด้อข้าจักนบหมอบนิ้วเหนือเกศเกศาเมื่อก็เป็นมาลาธูปเทียนต่างไตขอวอนให้บิดาพ่อแม่
บ่ทันแม่บ่ทันบ่ทัน
บ่ทันมันก็สิคอยทันล่ะมันบ่ทันอันนี้
เออไป ตัวยกโทรศัพท์มาไกล นี่นะ
โอเคบ่อาจารย์มาแม่ถือให้ลูกสิทอง
ยับไปใกล้ๆนี่
ไปกินข้าวกันไปยังล่ะแม่
วันฟ้อน ฝึกจังจังกินงานบ่ทันได้กินแต่ข้าวโอ้
สิได้เดินทางไปนั่นมันสิได้เวลา
โอ้โอ้โอ้แม่แล้วแม่เอ๋
สิได้เดินทางไปเด้
ไปครับครับครับ
พุ่นถือใจเพิ่นคักเพิ่นอยาก
ลูกบ่รอดแม่นเนี่ย
บ่ฮอดยามเด้
3โมงแล้วเด้คุณย่า
3โมงได้นี่
พ่อก็ไปบ่
เขา
ไปเอาอยู่ซะก่อนไปอย่ามันตอนสิไปเถอะไปซื่อๆนั่งตากหำอยู่ซื่อๆตะกี้ก็ได้
บ่ เนาะ เออ
แม่นบ่ <laughs> เอาลูกไป
โอ้โอ้บ่แม่นตาทำนี่
ตากยังพ่อ
ทำงานมาตลอดตั้งแต่ก่อนแก่มัน
ปากันทำงานแต่ตี 5พุ่นเด้นี่สองเฒ่านี่
บ่ ป๊าด
บ่แม่นธรรมดาเด้
เงิดอยู่ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่เปนอนเพิ่นกันในห่างสอง
คือยากสิตายนี่จากเงินเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยอย่าว่าตายเด้อลูกย่านเด้อลูกบ่เอาเด้อลูกเสียวแต่เป็นนี่
เออมันก็ต
แต่เป็น
ว่าน้อนายสาธุเด้อข้าเจ้า
้องตายละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
อัน
เดี๋ยวเขาก็ทิ่มล้นฟืนใส่
นายแก่เจสาเมื่อเขาเป็นนาลายถูกเขียนตั้งแต่
บรรยายอัน ซื้ออันโทรศัพท์พ่อฝากเงินนำลูก ลูกสิหามือสองงามๆให้
ขอวอนให้บิดาพ่อแม่
เออเดี๋ยว
เอารุ่น
โอ้ยบ่ฝากก็ซื้อมาให้เรานี่มันหยัง
เอาพ่อโทษได้ไหมเอา
เงินลูกบ่ได้กดมาหลายเด้แม่
กดหลายๆ
อันบ่มี ATM แล้วบัดนี้เขา
บ่มีก็เอาบัญชีไปเปิดเลย
กระโดด
ครับครับผมฝากครับ
ไปจ้ะ
พ่อเดี๋ยวโทษ
เอาพ่อบ่ไปบ่
เอา ถึงบ้านเลย
พ่อ
ยังมื้อเช้ามันบ่ได้อัดแค่แหมพ่อบ่ไปเป็นหมู่บัดนี้
แม่นไปบ่ล่ะ
มาทำก็ไปบ่
ใส่
แม่น
ไปพากันไปหาเด่นสาวกรุงเทพ
อันแล้วก็สิมาบ่เกิน11โมงให้เที่ยง
ผู้ใดไป เอออยากไปเท่าไรก็ไปหอนมื้อแลงก็ไป
บ่ล่ะ
เงินมีหลายก็ใส่มันแน่คันบ่ใส่แล้ว มันก็เครียดได้เงินนั่น บ่ใส่จักเทื่อบ่ฮักบ่แพงเงินบ่มันว่า
นี่ พุ่นน่ะแม่มาอยู่กรุงเทพอยู่ซื่อแม่ก็ได้เงินหมื่นน่ะมาฝากลูกซื้อลิปสติกเด้อ
โอ้ย คันสิซื้อลิปสติกเอาของแม่ก็บ่อึดบ่อยาก
ไปลูกไป
หรือสิเคี่ยวหมากให้มันแดงก็ได้บ่ต้องไปซื้อมันเสียเงินเสียคำ
พ่อก็สิไปนำลูกโอเคบ่
เออเออก็เอาบ่ไปดอกฝากเอาฝากเอา
โอ้บ่ไป
ฝากก็ได้ไปฝากแม่เขาไปเอาดอก
จ้ะ จ้ะจ้ะลูกจ้ะ
ทำราคาเขาใส่ได้เพราะเดี๋ยวโทรมาบ้าน
แล้วเอากระตาหมากมาลูกสิหิวให้ ผู้เฒ่าจับย่างลงไปโลด
อย่าว่าผู้เฒ่าผู้นี้สิตกคันใดเด้อ อย่าฝัน ต้นไม้สูงกว่านี้ก็ขึ้นได้ผู้เฒ่า
ไปเบิ่ง
ย่างก่อนผู้หนุ่มก็ได้แล้วแหละบ่ได้ย้านนะ
ลูกย่านแต่หัวโดนนะ
ย่านแต่ลูกก็ละตก แม่ว่า